ทำไมไม่ทำการทำงานน่ะ ฮะ ใครบนใครบน
ไม่
ฮะ
พี่ไปเจอที่ไหนมา
เก็บได้อยู่
ที่ไหน
อุตส่าห์ขับไปหาวะ
ที่ไหน
ฮะ
เจอที่ไหน
วุฒวุฒ วุฒ
เจออยู่ข้างทางอะเนาะ
คุยก่อนไฟตรงนู้นไป
ฮะ
นั่งคุยก่อนไฟตรงนู้น
ทำไม
ที่นี่เขาไม่ได้
อันเดียวเนี่ยนะ
เอ๊ะก็หาเจอแล้วนี่
ทำไม ไปอยู่ไหนมา
ถ้าพี่โกหกคอยบ้านพี่ไฟไหม้
ไม่เป็นไรหรอกพี่เช่าบ้านอยู่
อย่าหาเรื่อง ฮะ
ขามันไม่มีแล้ว
ขอให้มันไหม้
เอาก็ทำขาใหม่ตัว
ไปได้ที่ไหนมานี่
เอา ก็หาเก็บข้างทางแหล้ว
พี่พูดไม่จริงขอให้บ้านพี่ไฟไหม้ไม่เป็นไรให้มันไหม้เถอะพี่เช่าเขาอยู่
ไม่วิ่งงาน ไปทำขาใหม่ทำขาจับใหม่
ไฟไหม้
ทำแบบเนี้ยแบบ ไอ้ สองขา
ทำ
เนี่ยทำขาแบบนี้ใส่ดีกว่าเนี่ยเนี่ย
เออทำยังไงก็ได้ให้มันจับได้น่ะ
ก็เจาะเจาะ เจาะน็อตน็อตสองน็อต
เออ ให้มันจับได้อะ
ขาเก่าผมโยนทิ้งแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว
จะยากอะไรก็ลวดร้อยออกมาแล้วก็มัดมัดมัด
เออ ใช่ไหม
อยู่แล้ว
ลวดเลนนะ
ลวดไก่ย่างนี่แหละ
เอาอามมันถึงพอดีเลย
ใส่ฝานี่แหละมันสวย
เฮ้ยตรงรูพอดีแล้ววะอาม
ถอดเอาขายอามเลยงั้นน่ะ
อามตรงรูพอดีแล้ววะ
เออถอดเอาเลย
เนี่ย ตรงรูพอดีแล้ววะ แต่มันเหมือนไอ้นี่มันใหญ่กว่ามันจะเข้าได้ไหมนะเข้ากระทะนะ
แล้วก็ไปใส่ดูวะได้มันของเก่ามันก็อย่างงี้เองเนาะ ได้
บอล ชอบนี่นะ
ไม่ใช่ทำขาทำขาต้องทำขาจับ โอ้ อุตส่าห์ไปหามาให้นะ
ไม่ลงด้วยเต็นไม่ลงด้วยลงแต่ดินติดท้ายก่อน
นี่ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยเหรอ
วิ่งทำไม
ฮะ
วิ่งทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่มีลูกน้องขยันเกินเนาะ
ฮะ
พี่มีลูกน้องขยันเกินเนาะ ขยันดีมากเลย
อืม
เดี๋ยวด่าลูกน้องเสร็จจะด่าเท่าเก่งเนี่ย ด่าเท่าเก่ง
ฮะ รถใหม่ใคร
ไงรถใหม่เขาเอามาหวาน
โอ้ยเรา
ครับพี่
อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้ปะ
ขยัน
โอ้ยนี่กินข้าวหลังเขาอีกกินเยอะเขาบ่ ได้ได้แกงแกะเหรอ
ทำข้าวกินเสร็จ
ฮะ โอ้ ใครขับรถไถจานโอป่ะ
เดี๋ยวโดนปลดกลางอากาศแล้ว
อ๋อโดนปลดแล้วนะ
โดนปลดเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อไอ้โพสต์นั่นนะ
อืมอะไรออกแล้ว
โพสต์ว่าอะไรไหมซื้อมาให้กินก็อะไรนะ
เบาะจงเบาะจานเบาะเครื่องครัวเบาะเล่นหมด
ฮะ ยังไง
เมาเบาะเล่นหมดเลยคงกระทงกระทะโม่โม่
ไม่เข้าใจ
พี่นี่ ลองคอเส้นหนึ่ง ของดีตน
มันจะรายจ่ายด้วยวะ รายรับอยู่ไหนวะ <laughs> ฮะ ไงธง
ย่าง
ฮะ ก็เห็นรถไถใครขับไปทางนู้น
รถไถไหนรถไถเราเสียดิ
เสียป่ะ
อยู่ดิ
อ๋อ ไอ้รถรถใครนะฮะนู่นน่ะ จอดอยู่ข้างพี่นะ
รถใหม่ของ
ฮะ รถเสียเนตไม่เสียเนตรวยใช่ปะ
ออกมาใหม่พี่เนาะ
โอ้ นี่ไหนเรนเจอร์นี่นะ โอ้ รวยใช่ปะเสียเนต มาแล้วครับเที่ยวแรกครับ โอ้ทางนี่บ๊อบมากเลยครับ เสียเนต ไปซื้อรถดำอีกไป งานเยอะ วิ่งไม่ทันแล้ว เอาไปใส่เรียบร้อยเด้อ โอ้ ดูทางบอบมากเลย โอ้รถไถก็ไม่มีทำทาง หยับจะนาบ ช่างเก่งก็ไม่กลับบ้านนะครับน่าจะเป็นช่างประจำ ทีมงานโทรหนึ่งเลยครับ บ้านช่องไม่กลับนะครับ เปลี่ยนคนขับแล้ววะ อ้าวรถสตาร์ทไม่ติดแล้วนั่น ต่อธงอ่ะ
ยางหมดอีกแล้ว สามเส้นเลย
โอ้ ยางอะไรนั่นน่ะ
กินอ่ะ
ฮะ เออผมเพิ่งเปลี่ยนไปสองเส้นนี่
ฝั่งไว้สองเส้นฝั่งได้เส้นหนึ่งสามเส้น โอเคบอกว่ากำลังยื่นบิลอยู่เก็บเงิน เดี๋ยวเงินออกให้ ไปเปลี่ยน ทำสามเส้นเลย
อันนี้ขุดสระเหรอ
ขุดสระขุดสระแบบแหลมๆตามพื้นที่
เหรอ อ๋อ เจ้ามาร์คทูก็ยัง ฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่ครับ ขับโดยจานไทย โอ้โหลดตัวโอ้ น่าจะหาช่างมาตั้งปั๊มใหม่เนาะ ต้องปีนร่องหน่อยนะครับนี่อย่างตรงนี้ ถ้าผมขับนี่ผมจะปีนเลยครับนี่ตรงนี้ รอดูว่า เจ้าอาร์มนี่จะปีนหรือเปล่านะ ถ้าแกอยู่หน้างานไม่รู้จะกล้าปีนหรือเปล่า ปีนร่องหน่อยปีนร่องหน่อยเนี่ย ปีนเลย เออ รถแรงกลัวอะไร ว่า โอ้ลั่นจริงอันนี้ โอ้โห อ้าว จบข่าวจบข่าว
มาที่ไรก็จมทุกทีคันเดิมอ่ะ
โอ้ เนาะ เฮ้ย ซื้อรถใหม่ไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอออะ เอออะ เฮ้ย รถอะไรวะเนี่ย รถปลอมเปล่า รถปลอมเหรอ
ลืมไล่เบา
ฮะ
ลืมไล่เบา
ลืมไล่เบาเหรอนึกว่ารถปลอม <laughs> ดิ้นอีก <laughs> รถปลอมครับรถปลอมพี่น้อง นี่แหละซื้อรถปลอมมาเนาะเป็นงี้แหละ เอ็งซื้อรถปลอมมาเป็นงี้แหละ
และรถรอ
ล็อกครับล้อหน้าล็อก โอ้ แสดงว่าขับรถนี่ดูแลดีครับนี่แซะกระบะทุกวันครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ เอ็ก ยิงดิ้นเอ็กนี่ให้ยางมันระเบิดไปเลย มันจะได้เปลี่ยนใหม่ ฮะ เบิกเท่าแก่วะ
ผมคิดว่าไม่ได้พิเศษอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
กลัวพี่ไม่ได้คลิปเหรอ <laughs>
เอาไปวิ่งเขียวเนี่ยมาช่วยชีวิตเราแล้ว
อ๋อไอ้รถวินนะนะ โอ้รถวินนี้กำลังดังครับ นี่ มาแล้วครับ <laughs> มามามาโชว์หน่อยเอ้ย โอ้ยคันนี้นี่ไว้รับจ้างหน้าบ่อแล้วนี่
ทีมงานเข้มแข็ง
<laughs> ฮะ
ทีมงานเข้มแข็ง
เออเออ
ล็อกกัน
ล็อกแล้วเนี่ยล็อก
อ๋อ
เออ อ๋อ โอ้ยแค่นี้ต้องใช้รถวินครับ
ได้ใช้งานทุกวันเลยรถคันเนี้ย
เอ๊ะ
ได้ใช้ทุกวันเลยเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว เอ็งโยกแบบ โยกไปมาไปมาเลย เออ เอ็งไม่ต้องเบรก อืม เกือบแล้ว เออเออเอาไหม เออพอได้แล้วได้แล้ว แน่เอ็งถอยทำไมอีก โอ้ ถอยหาเรื่องอีกถอยหาเรื่อง จะไปกระตุกด้วยธงหรือเปล่า โอ้ จะไปกระตุกด้วยธงหรือเปล่า โอ้ รถไอ้ธง ตามไม่ติดครับ ไปใส่ดินมาก่อนไป รถเบาไม่ได้หรอกกระตุกไม่ไปหรอก
เอ๊ะเวลาถอยชนน่ะถอยครึ่งลำมาเลย
นี่เอารถนี้มาพ่วงไม่ได้ป่ะ เฮ้ยธงแบตหมด
มีมีสายพ่วงไหมเรา สายพ่วงมีไหมเรา
รถช่างอะมีไหมสายพ่วงอะ
มีสายพ่วงไหม ถอยชนเลย
ถอยชงรถเบาไม่ไปหรอกมันลื่น เอาลองดูลองดู ก็อยากดันก็ดันครับ แต่ตรงนี้แห้งอยู่มั้งนี่แห้งอยู่เลย
เลยเลยเอ็ด
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ติดไหมนั่น มันได้ อืม ติดแล้วมั้ง ยังไม่ติดอีกเหรอ โอ้ ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ไม่ไปล็อกล็อกแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ติดวะ ตั้งไกลแล้ว
มันไม่มีไฟช่วย ไม่ติด
ต้องพ่วงอย่างเดียวอะ
เอาโซ่มา ลากออกมาป่ะ
ถอยมาทำไม
เอาไปเองอยากกินบ้างแล้ว
ถอยมาทำไม ลากไปไหมรถเบานะไม่ไปหรอก เอารถเบามาลากเลย
เอา เอาเบา เอ้ย
พอพอพอ
ไปมามันก้อยมันจม
พอแล้ว ไปเอารถหนักมา
จมไหมไอ้โซ่มันใส่เกียร์ไงเมื่อกี้ ไป
ติดแล้วติดแล้ว โอ้
โอ้โห โอ้รถแรงนะใช้รถแรงพี่ถึงจะติด
หมดดอกยางอีกแล้ว เพิ่งจะเปลี่ยนยางมาเอง
รถพี่ตัวไม่ใช่รถผม
เออ
ไม่หมดล้อที่มันผ่อน
อู้ส่วนจะหมดดอกยางจอดไปจะได้ไม่หมด
โอ้
เดี๋ยวบอยเจ้าแกบนแล้วหมดดอกยางนะ
ลูกน้องขยันจะตาย
ขยัน <laughs> ขยันจ้า ใครนอนบนนี้ปะ
ผมนี่แหละ
โอ้ ที่นอนของเรา
ที่รถผมยังไม่ได้เลยวิ่งจนไม่มีดอกแล้วอ่ะ
รถเองยางรถหมดแล้วบอก
สั่งยางแล้วซื้อมา
ดูครับอันนี้มันไอ้นั่นใช่ไหม อะไรนะ
แรปเตอร์
ฮะ
แรปเตอร์
แรปเตอร์เหรอ อู้รวยแท้วะตอนนี้รวยมากเลย
โตวินไหมนี่
ออกแรปเตอร์ อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองนี่
พี่มันใครมาพี่
ฮะโอ้มือหนึ่งเลยดิ
เฮ้ย
โอ้
เฮีย มาขายร้อยข้างในข้างในนี่
ตอนนี้ทำไมรวยแท้วะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
มายังไงน่ะ
ลั่นลั่นเลยครับตรงนี้ อืม เอาละครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม